สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับไอทิวนะครับผมวันนี้ไอทิวจะพาทุกคนนะครับมาทำคอกเต่าที่ใหม่นะครับผมเพราะว่าคอกเต่าที่เก่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนี่ปูนมันแตกนะครับน้องเต่าชนแตกกระจุยออกไปเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้มากั้นไว้นะครับผมกันน้องเต่าหนีนะครับผมเราจะมาทำแบบงบประหยัดนะครับทุกคนทุกคนทำเองหมดเลยนะครับผมอะไรทำได้แล้วก็ทำเองนะครับทำกับพี่เขยนะครับผมแล้วก็น้องนะครับผมแล้วก็เด็กๆนะครับทุกคนเนฟ้าก็นั่งรอเลยน้องเนยก็นั่งรอเลยนะครับผมมาดูกันว่าคอกเต่าเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรฝากติดเป็นกำลังใจนะครับติดตรงติดตามให้ไอทิวด้วยนะครับผมพูดไปพูดมาลิ้นก็พันนะครับทุกคน
เพราะ อะไร
<laughs> รับลมชูจังหวัดอะไรนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเห็นคลิปนี้เวลาเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเราก็ได้นำเหล็กนะครับมาทำเป็นเสานะครับอันนี้เราซื้อมามันใหญ่เกินเดี๋ยวเราไปทำห้องน้ำฝั่งนู้นนะครับผมไอทิวจะทำห้องน้ำฝั่งนู้นด้วยห้องน้ำก็คือฝั่งนู้นก็คือไว้ทำคาเฟ่นะครับผมคาเฟ่เล็กๆของไอทิวนะครับทำไปถ่ายรูปกันนะครับเริ่มตั้งแต่ทำไปถ่ายรูปกันนะครับเราจะมีคอกเต่าใหม่แล้วนะครับผมนี่แล้วก็ตาใช้เครื่องขุดนะครับผมเป็นขุดเสานะครับผมวัดหาตำแหน่งตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็มาขุดเสากันนะครับผมเจาะลงไปแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับสองจังหวะผสมนะครับผมเจาะง่ายได้มากครับเจอดินแข็งมันก็แข็งครับเจอดินง่ายมันก็ง่ายนะครับพี่นาเจาะลงไปแบบนี้เลยครับผมวันนี้แดดร้อนมากนะครับแต่มีลมโชยๆเพราะว่าเข้าอากาศหนาวแล้วหนาวปีนี้ไปเที่ยวไหนครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมปีใหม่แล้วไอทิวงานจะเยอะหน่อยนะครับผมไม่ค่อยได้ออกเที่ยวไหนเลยนะครับเอาขุดเสร็จแล้วก็เสาตั้งลงไปนะครับผมนี่แล้วก็วัดว่าโอเคไหมเสาต้นแรกนะครับเสาต้นสองเราขุดต่อไปครับเจาะเหมือนเดิมเราทำกันแบบบ้านๆนะครับผมอยากรู้ตรงไหนก็อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนี่พี่นันก็เริ่มวัดเวิร์ดนะครับนี่น้องแฮมก็ทำนะครับผมนี่แต่งลงแต่งหลุมก้นหลุมนะครับเพื่อให้เสาด้านบนเท่ากันเดี๋ยวไอทิวจะพาไปดูนะครับฝั่งที่เราจะทำคาเฟ่นะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับผมทำไปทำมากับข้าวก็มาแล้วครับไอทิวกินเป็นซุกี้กุ้งนะครับวันนี้ซุกี้ทะเลนะครับผมอร่อยมากเลยครับพี่น้องเห็นตอนนี้ก็น้ำไหลไหลนะครับนี่ปลาเราดักได้นะครับหลังบ้านนะครับทุกคนนี่ปลาเราดักได้เองนะครับผมเป็นบ่อเราที่น้ำท่วมไปนะครับผมเราก็เอาไปวางตรงทางน้ำนะครับมันก็ได้มาเลยนะครับผมได้อะไรกินคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมนี่เราก็กินซุกกงซุกี้ไปเลยนะครับอร่อยที่สุดเลยครับผมอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ร้อนๆแบบนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเราก็ตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับผมเทปงเทปูนก้นลงก้นหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราใช้แผ่นซิงค์ทำนะครับสูงหนึ่งเมตรนะครับผมแล้วก็มีหลังคาให้น้องเต่าด้วยแล้วก็มีบ่อน้ำด้วยนะครับผมใส่ว่าวันนี้จะทำไม่ทันนะครับผมนี่เราก็ไปทำเตรียมการนะครับทำห้องน้ำคาเฟ่ก่อนเลยนะครับผมเอาไว้ทำพรุ่งนี้นะครับฝั่งนู้นคอกเต่าอะครับผมเพราะว่ารอปูนแห้งนั่นเองอันนี้คือหญ้าเขาค้อนะครับที่ไอทิวซื้อมาปลูกนะครับผมเป็นด้วยนะครับผมสวยงามมากเลยเข้ากับบรรยากาศหนาวมากพี่นันก็ได้ตีผังครับตีผังผึ่งบับขังทรงขังเส้นขึงทรงขึงเส้นฝั่งนี้ก็คนปูนนะครับรอหยอดหลุมนะครับโอ้โหทีมงาน
เรา เรา แล้ว แต่ เรา เดี๋ยว ทำ ได้ ผม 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 อัน มาก
work มากเลยวันนี้ก็มีเด็กๆมาช่วยทำด้วยนะครับผมเป็นน้องๆนะครับที่อยู่กับไอทิวนะครับผมเจาะลงไปเป็นเรียบยิ่งเจาะยิ่งแขนชานะครับเพราะมันสั่นมากเลยนะครับผมแต่ไม่มีเครื่องนี้นะครับเหนื่อยกว่าเดิมแน่นอนง่ายเจาะได้นะครับไอทิวใช้คนปงคนปูนนะครับใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผมแล้วแต่ไปนี่ครับเราก็ตั้งเสานะนี่เสาห้องน้ำจะใหญ่หน่อยนะครับทุกคนเห็นผังใหญ่ๆแบบนั้นไม่ใช่นะครับผมตีผังใหญ่ไปงั้นแหละเออเหมือนปลูกบ้านเลยนะไม่ใช่แต่ปลูกห้องน้ำมันไม่ใหญ่เท่าผังแล้วครับผมมันประมาณสี่เมตรห้าเมตรเท่านั้นเองฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเทก้นลงก้นหลุมนะครับอันนี้ต้นสนไอทิวก็เอามาปลูกจากเขาค้อหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ผม จอ จอน นี่ เห็น มัน ก็
subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
รอ